Can you come through?
4 สิ่งสำคัญที่ต้องรู้หลังจากที่ได้ทุนจีนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับช่อง Noodarin Channel แล้วนะคะ วันนี้นะคะหลาย ๆ คนน้องๆที่ได้ทุนแล้วก็มีความกังวลกระวายใจว่าอุ้ยหนูได้ทุนแล้วต่อไปหนูต้องทำไงต่อขั้นตอนต่อไปหนูต้องทำอะไร วันนี้พี่ดารินนะคะ จะมาบอกให้กับน้องๆทุกคนเลยค่ะ ตัวแรกก็คือทงจือทงจือเนี่ยเป็นหนังสือที่แจ้งให้ทราบทางมหาลัยนะคะ เขาจะส่งมาให้เราทางไปรษณีย์นั่นคืออาจจะเป็น ขนส่ง DHL นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาจะส่งให้นักเรียนทุกคนทั่วโลกที่ได้รับแล้วนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เขาก็จะส่งเนี่ยทาง DHL มาให้เรานะคะ ซึ่งหนังสือตัวนี้ต้องเป็นเอกสารฉบับจริงนะคะ ซึ่งที่ทางมหาลัยส่งมาเนี่ยเป็นเอกสารฉบับจริงอยู่แล้ว ที่สำคัญมันสำคัญมากเราจะต้องนำไปใช้ในการขอวีซ่าด้วย และที่สำคัญหนังสือตัวนี้มาถึงมอแล้วมาถึงมอที่จีนแล้ว เราก็ยังจะต้องนำมาตอนรายงานตัวด้วย จะต้องยื่นตัวนี้เป็นฉบับจริงให้กับทางมอ ซึ่งในซองนี้เขาให้มาก็จะเป็น1ซองเลย ในนั้นก็จะมีเอกสารต่างๆ ที่จะเป็นแจ้งให้เราทราบตามตัวเลยคือทงจือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปิดเรียนวันไหน วันรายงานตัววันไหน แต่งกายยังไง แล้วก็เขาจะมีคนมารับที่สนามบินวันไหนอะไรอย่างนี้สำหรับใครที่กังวลว่าไปถึงสนามบินแล้วจะมีคนมารับไหมเราต้องไปเองยังไงอะไรอย่างนี้เขาก็จะบอกให้หมดเลยว่าจะต้องลงยังไงมาที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญในนี้จะมีเอกสารที่ชื่อว่า JW202 ตัวเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารที่ยืนยันว่าเราไปเรียนต่างประเทศจริงๆเนาะ เพราะว่ามันจะส่งผลในตอนที่เราไปทำวีซ่านะคะทำวีซ่าเนี่ยมันก็จะมีบอกหลายอย่างใช่ไหมคะว่าไปทำงานหรือไปเรียน เพราะฉะนั้นการทำวีซ่าจะให้ผ่านไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะต้องมีตัวนี้ตัว JW202 เนี่ยไปยืนยันว่าเราไปเรียนจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเก็บเอกสารนี้ให้ดีรักษาไว้อย่างดีเลย ที่สำคัญพอเปิดเทอมแล้ว วันรายงานตัวก็ยังต้องเอาธงจือนี้มายื่นกับที่มหาลัยนะคะ มารายงานตัวกับมหาลัยว่ามายืนยันตัวเองว่าเราเป็นคนนี้จริง ๆ เราชื่อนี้จริงๆเนาะข้อที่2หลังจากที่เราได้รับธงจือแล้ว อันนี้เป็นสิ่งที่ตื่นเต้นมากๆคือการจองตั๋วเครื่องบินค่ะ การจองตั๋วเครื่องบินหลังจากที่เรารู้วันแล้วว่าเปิดเทอมวันไหนจะต้องรายงานตัววันไหนเนาะเราก็สามารถจองตั๋วเครื่องบินล่วงหน้าได้เลย ซึ่งตั๋วเครื่องบินที่ดารินตอนดารินมานะคะ ก็คือ China Eastern Airlines นะคะเนาะซึ่งระหว่างที่รอธงจือมาเนี่ยมันใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ช่วงที่ดารินได้รับธงจือนะคะ ก็ประมาณเดือน 7 แล้ว ซึ่งตอนเปิดเทอมเนี่ยก็คือเดือนกันยานะคะ มันเหลือเวลาแค่ไม่ถึง 2 เดือน เพราะฉะนั้นตอนที่ดารินจองเครื่องบินตัวเนี้ยจองตั๋วตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างราคาสูงแล้ว มันไม่ได้อยู่ในช่วงแบบโปรโมชั่นเนาะและดารินเองกับเพื่อนนะคะ เลือกสายการบินตรงเองเพราะว่าเป็นการออกจากประเทศครั้งแรกเนาะไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแบบยังไม่กล้าไปต่อเครื่องที่ประเทศอื่น ก็เลยเลือกเป็นบินสายบินตรงเลยนะคะ ราคาตั๋วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 8,000 บาทเนาะก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นบินตรงตอนที่ดารินบินมาแค่ประมาณ 3 ชั่วโมงเองก็ถึงแล้วนะคะ 3 วีซ่าและก่อนที่เราจะไปทำวีซ่ามี 3 อย่างที่เราจะต้องระวังและต้องทำมันด้วยเพื่อที่จะเป็นการย่นระยะเวลาในการทำวีซ่าของเราให้เร็วมากยิ่งขึ้น อันดับแรกเลยก็คือการจองคิวผ่านเว็บเราจัดเวลาของเราไว้เลยนะคะว่าเราจะไปวันไหนแล้วให้เราจองคิวผ่านเว็บวันจองคิวผ่านเว็บเลยเพื่อที่จะเป็นการย่นเวลาไม่ให้เราต้องไปต่อคิวนะคะ เราจะได้ทำแบบอย่างรวดเร็วไว้ด้วยนะคะ อันดับ 2 นั่นก็คือรูปถ่าย 2 นิ้ว รูปถ่ายที่เป็นพื้นหลังสีขาว แต่ว่าชุดเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราเนาะแล้วก็แต่ว่าที่สำคัญคือจะต้องเป็นพื้นหลังสีขาวนะคะ อันดับที่ 3 ก็คือ ใบจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ที่เป็นรูปของปริ้นมาแล้วในรูปแบบปริ้นมาแล้วนะคะ สถานที่ที่เราจะไปทำวีซ่าก็คือศูนย์บริการวีซ่าจีนของสถานทูตจีน ซึ่งอยู่ที่อาคารธนภูมิชั้น 5 ถนนเพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพมหานคร ซึ่งถ้าใครจะไปก็ถ้าลงเป็นรถไฟใต้ดินก็ลงได้ที่สถานีเพชรบุรีได้เลยนะคะส่วนรถเมล์ก็สามารถนั่งตามสายได้เลย ประเภทอีก 2 ประเภทในการทำวีซ่าก็คือนักเรียนต่างชาติมี X1 และ X2 X1 กับ X2 เนี่ยมันต่างกันที่ว่าไปเรียนมากกว่าหรือน้อยกว่า 180 วันนะคะ ถ้าเป็นของดารินเรียนปริญญาตรี 4 ปีใช่ไหมคะ ก็ให้เลือกเป็น X1 ซึ่งเรียนมากกว่า 180 วัน และเอกสารที่วันนี้ที่ดารินจะแนะนำนั่นก็คือเอกสาร X1 ที่เราจะต้องเอาไปทำในวีซ่านะคะ นั่นก็คือพาสปอร์ต 2 ใบสมัครขอวีซ่า 3 เอกสารตอบรับนักศึกษาตัวจริง หรือเอกสารที่ทางมออกโดยตัวจริงนะคะ ที่อยู่ในธงจืดทั้งหมดนั่นแหละค่ะ 4 ใบสมัครขอวีซ่าสำหรับเรียนต่อจีน พร้อมกับใบสำเนา JW202 ซึ่งดารินบอกเลยว่ามันสำคัญมาก JW202 นะคะ ให้เตรียมไปให้ดีที่สำคัญในตอนติ๊ก เราต้องรู้ด้วยว่าเราเรียนประเภทอะไรนะคะ X1 และ X2 นะคะ เช็คให้ดีๆนะคะ ผิดพลาดคือแบบงานใหญ่เลยนะคะ 4ไม่ต้องไปตรวจสุขภาพเพิ่มแล้วนะคะ หลายๆคนที่แบบสงสัยว่าตอนแรกก่อนขอทุนเราไปตรวจสุขภาพแล้วครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เราได้ทุนแล้วเราไม่ต้องไปตรวจเพิ่มแล้วนะคะ ที่ไทย แต่ว่าฟังดีนะคะ เราจะมาตรวจอีกทีที่จีน ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเรามีเอกสารที่ไทยอยู่แล้ว ให้เตรียมเอกสารเหล่านั้นมาด้วย เอกสารเหล่านี้รวมไปถึงเอกสารการตรวจทุกๆอย่างที่หมอเขาแนบให้เรามานั่นแหละค่ะเตรียมมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมตัวจริงที่แพทย์เขาเซ็นมาให้เราด้วย เพราะว่าตอนเรามารายงานตัวที่จีนแล้ว เราจะต้องไปที่พยาบาลของจีนอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้เขาติ๊กว่าโอเค เราได้ทำการตรวจแล้วแต่ว่าสำหรับดารินคือพลาดตอนที่ดารินมานะคะ ก็คือไม่ได้เอาใบที่แพทย์เขาอะเซ็นว่าเราอะเคยตรวจอะไรไปบ้างเอาแต่แค่ตัวจริงตัวแผ่นเดียวนั้นมานะคะ ก็เลยต้องไปตรวจใหม่ตรวจเลือดตรวจเอ็กซเรย์อะไรอย่างเงี้ยตรวจใหม่นะคะก็เลยต้องเสียเงินเพิ่มแต่ถ้าใครที่มีเอกสารเหล่านี้ครบแล้วก็มาถึงที่จีนก็สามารถแค่ให้หมอเขาติ๊กจากเอกสารนั้นได้เลยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะโอเค นี่ก็เป็น4สิ่งที่ต้องรู้นะคะ หลังจากที่เราได้ทุนแล้วเนาะอันนี้ดารินก็ช่วยปลดล็อกให้กับทุกๆคนที่กำลังสงสัยว่าเราจะไปต่อยังไงนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ดารินด้วยนะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารดีๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ